สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ Bitcoin Ethereum Sol ADA และก็ DOT นะครับ ก็มาเริ่มที่ Bitcoin กันก่อนเลยนะครับ ว่าทิศทางวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ เนาะนะครับ ก็มาดู 1 ชั่วโมงนะครับ ผมจะดูกราฟ 1 ชั่วโมงบ่อยๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ เรายังอยู่ในจุดเลือกทางนะครับ กึ่งกลางนะครับนะกึ่งกลางจะเป็น 29,700 นะครับนะส่วนนะครับ สายที่เล่นฟิวเจอร์แล้วกันอ่ะนะครับนะกึ่งกลางเรายังไม่ต้องไปเล่นนะครับ เราขยับดูอย่างนี้นะครับ จุดสูงสุดจะเป็น 39,000นะจุดต่ำสุดจะเป็น 28,600 นะครับนะ28,600 นะครับ ก็เป็นเส้น 50% นะ ถามว่าจะกลับมา test ที่เท่าไหร่นะครับนะถ้ามีการขึ้นไปของวันนี้นะครับ ถ้ามันยังขึ้นไปในจุดกึ่งกลางนะครับ แล้วก็RSI นะครับ 1 ชั่วโมงนะ ตอนนี้ยังอยู่ประมาณ 26% นะครับ ถ้ามันลากขึ้นไป 100% ของวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือ2-3 วันเนี้ยนะครับ มันก็จะไปอยู่ในเส้นของ Fibo Speed เหมือนเดิมนะ เหมือนเส้นที่ผ่านมานะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าถ้ามันไปถึงเส้นนี้เสร็จแล้วมันยังไม่ทะลุแต่บังเอิญ RSI มันอยู่ใกล้ 100% ทั้ง 4 ชั่วโมงและ 1 ชั่วโมงมันจะเทนะครับ จุดนี้มันก็ได้เทลงมาเนาะนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นมีเทหลอกด้วยนะครับ แล้วกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับ แต่จุดนี้ยังเป็นจุดสูงสุดอยู่นะครับ ส่วนจุดใหม่เหมือนเดิมนะครับ ทรงเดิมนะครับ ทรงเดิมเนาะนะครับ ถ้ามีการ retest สั้นๆในรอบชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะเป็น 20,000 29,000 300 200เนี่ยอยู่แถวเนี้ยนะครับ แต่นะครับถ้าวิ่งนะครับนะ RSI จะวิ่งเป็น 100%เนี่ย น่าจะมาอยู่แถวจุด 30,000 กว่าเนี่ยนะครับนะถ้ามันหลุดได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ถ้ามันหลุดได้ตอนนี้เราจะยกฐานไปอยู่ในฐาน 29,000 ถึง 32,000 นะครับนะจะอยู่ในฐานนี้นะครับนะแต่ถ้ามันหลุดไม่ได้นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดเทนะครับเนาะอาจจะเป็นจุดเทนะครับส่วนตัวมองว่ามีโอกาสหลุดมากกว่านะครับนะมีโอกาสหลุดมากกว่าแต่ short เนี่ยมันได้เปรียบนะครับนะให้เรา short ไว้แล้วมันมี stop loss ไว้นิดเดียวพอ ถ้ามันตัดเราไม่ต้องไปไล่มันนะครับนะให้ดูจุดที่ได้เปรียบนะครับ ถ้ามันหลุดไปจากจุดนี้เป็น short ได้เปรียบก็ต้องปล่อยนะครับนะเผื่อมันขึ้นไปสูงมากกว่านั้นนะครับ แถวแถว32,000 31,000 แถวนี้ก็ short ได้ นะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ยังวิ่งอยู่ในโซนนี้อยู่นะครับ สำหรับ Bitcoin เนาะนะครับเห็น น่าจะเห็นตัวเลขไหมครับเนาะถ้ายังไงไม่เห็นตัวเลขวันหลังลองเม้นต์มานะครับ ผมจะได้ขยายกราฟให้ใหญ่กว่านี้นะครับ ก็ถ้าเราเท่าที่ดูตอนนี้นะครับ อาการนะครับ ก็ถ้าในรอบวันนี้ชั่วโมงนี้นะครับ ก็ยังมีการเทอยู่แล้วล่ะนะครับนะเป็นการย่อตัวของ 15 นาทีนะครับ นะก็อาจจะมาแถว 29,900 นะครับ29,000 นะครับนะแถวๆนี้แหละนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะครับส่วน 4 ชั่วโมงนะครับนะ4 ชั่วโมง MA เพิ่งตัดลงนะครับเดี๋ยวต้องรอดูสักประมาณ 1 ทุ่มนะครับลุ้นกลับขึ้นนะครับตัดจุดตัดอยู่ที่ 29,500 นะครับนะตัดขึ้นก็ต้องขึ้นไปแถว 30,000 ต้นๆนะครับนะก็ลุ้นไปนะครับ ก็ไปอยู่ที่เส้นกึ่งกลางนะครับถ้า 30,000 ต้นๆก็น่าจะอยู่แถว เส้นจุดหลุดนะครับต้องรอดูว่ามันมีโอกาสหลุดขึ้นไปไหมนะครับถ้าหลุดจุดเส้น fibo นี้ขึ้นไปนะหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นการหลุดเบรกหรือเปล่านะมันก็ใช่แหละนะครับก็ลองดูนะครับเรายังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับนะในจุดกึ่งกลางนะครับถ้าเป็นโซนใหญ่นะครับนะจุดต่ำสุดจะเป็น โซนใหญ่จุดต่ำสุดจะเป็น 28,000 เหมือนเดิมนะครับ จุดสูงสุดจะเป็น28,000 เนาะต่ำสุด จุดสูงสุดจะเป็น 38,000 นะครับส่วนรองลงมานะครับจุดสูงสุดก็จะเป็น 34,000 นะครับกับ 25,000 นะครับส่วนจุดที่กำลังเลือกทางนะถ้ามันกำลังจะเลือกไปขึ้นหรือลงเงี้ยนะครับในโซนใหญ่นะครับในโซนหมื่นจุดเนาะก็จุดสูงสุดที่จะหลุดไปนะครับก็คือ 32,000 นะครับถ้าหลุด 32,000 ก็โล่งนะครับเนาะนะครับแต่ถ้าหลุด 27,000 นะครับนะก็โล่งเหมือนกันนะครับนะโล่งพอร์ตนะครับเนาะก็ประมาณ 25,000 ได้นะครับก็เทรดช่วงนี้นะครับพยายามเล่นสั้นและ SL ไว้นะครับหรือว่าใครจะถือยาวก็ SL ไว้ ถ้าตัดเนี่ยก็มาไล่เอาในจุดที่ได้เปรียบนะครับเนี่ยผมเขียนไว้แล้วเนาะนะครับส่วนในแถบสีขาวนะครับเนี่ยในแถบนี้นะครับขออนุญาตลบเนาะนะครับเป็นจุดกึ่งกลางนะครับนะเป็นจุดกึ่งกลางนะครับนะถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นยากนะครับผมเลยทำไว้เป็นสีขาวๆเนาะระหว่าง 30,000 กับ 29,000 นะครับนะมันเป็นจุดที่ถ้ามาเข้าแล้วนะครับนะกำไรอาจจะน้อยแต่การตัด stop loss อาจจะเจอบ่อยนะครับ นะ4 ชั่วโมงนะครับเมื่อวานนะครับก็ทำทรงนะครับหัวไหล่เนาะ นะครับลงมาเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับปล่อยมันนะครับเราไม่เล่นอยู่แล้วในจุดกึ่งกลางเนี่ยนะครับเนาะจุดสูงสุดกับต่ำสุดนะครับนะยังอยู่ในโซนนี้อยู่ณเวลานี้นะครับสูงสุดเป็น 30,300 ต่ำสุดยังเป็นเท่าไหร่ 28,600 นะครับนะยังเป็นในโซนนี้อยู่นะยังไม่มีฝั่งไหนฝั่งหนึ่งทะลุขึ้นหรือทะลุลงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะยังดูความได้เปรียบนะ short กับ long เท่านั้นนะครับเนี่ยนะครับค่อยๆว่ากันไปนะครับสำหรับ Bitcoin เนาะตอนนี้ยังไม่มีอะไรทุบหนักๆนะครับยังไม่มีเนาะทุบหนักมันจบไปแล้วตั้งแต่ RSI เตือนแล้วนะครับนะตั้งแต่วันที่ 28 โมงเช้าวันก่อนเนาะนะครับนะผมไม่ได้ออกมาเตือนนะครับพอดีว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่นะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับ RSI นี้จะใช้คู่กับ Fibo Speed นะครับมันเป็นการปรับการตั้งค่ามานะครับเพราะฉะนั้นตั้งไปก็ไม่ตรงกันเนาะนะครับ ต้องตั้งไปเราจะไม่รู้จุดมันนะครับ ทีนี้ ตัว BTC ไม่น่าจะมีอะไรน่าห่วงนะครับ ถ้าดูเป็นระยะ day แล้วกันนะ day เนาะ day มีอะไรน่าห่วงไหมครับ ในโซนใหญ่นะครับ ลงมาจาก100แต่ มันเลือกที่จะลงต่ำกว่า 50% มาแล้วนะครับ แสดงว่ามันไปไม่ถึง 25 สิ่งที่มันจะกลับขึ้นนั่นก็คือดื้อจะไป 38,000 นั่นเองนะ ถ้าเป็นระยะยาวนะครับ 38,000 ดื้อที่จะไป 38,000 ส่วน RSI ต่ำมากนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ดูกันในวันเดียวนะครับนะดูกันในรอบ 1-2 เดือนนะครับ RSI 1 วันเนาะ นะครับ วีคก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ เพราะว่าเป้าหมายใหญ่ๆนะครับ ถือว่าลงมาหนักพอสมควรนะครับดูตั้งแต่จุดตัด MA แล้วกันนะครับนะจุดตัด MA นะครับจุดตัดนะครับวันที่ 25 นะครับ ปัจจุบันวันที่ 16 นะอาทิตย์ที่ 16 พฤษภานะครับ เป็นแท่งที่ 4 นะครับ ส่วนแท่งที่ 5 นะครับนะลุ้นให้สูงกว่าแท่งที่ 4 นะครับลุ้นให้สูงกว่า 30,000 เท่าไหร่เนี่ย สูงสุด 32,000 เนาะลุ้นให้สูงกว่า 32,000 นะครับ แท่งนี้จะเป็นแท่งแกะกลับตัวนะครับ เหลืออีกประมาณกี่วัน 2 วันนะครับเนาะ มันเคยมีนะครับนะในอดีตขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ จุดตัดเนาะ นะครับ จุดตัดวีคนะครับ นี่นะครับ จุดตัดนี้เลยนะครับ 1 แท่ง 2 แท่ง 3 แท่ง 4 แท่ง 5 แท่ง นะครับ แท่งที่3นะครับ มันจะต่ำกว่าแท่งที่ 1 อยู่แล้วนะครับ แท่งที่ 4 สูงกว่าขึ้นมา ถ้าแท่งที่5นะครับเนี่ยเปิดมาต่ำกว่านะครับ แล้วไส้มันจะต่ำกว่าแท่งที่3เนี่ยแสดงว่ามันไม่ได้ลงแค่ 5 แท่งนะครับ มันจะลงต่อไปเรื่อยๆนะครับนะจนกว่าจะครบเงื่อนไขของมันนะครับนี่แท่งที่5นะครับเป็นแท่งที่ต่ำสุด เพราะฉะนั้นถ้านับต่ออีกนะครับ แท่งที่1นะครับ1 2 3นะครับ แท่งที่ 3 สูงกว่าแท่งที่5ละ แท่งที่ 5 ที่เคยผ่านมานะครับ แท่งที่ 4 ต่ำลงมา แต่แท่งที่ 5 สูงขึ้นนะครับเนี่ย สูงขึ้นนะครับ นั่นก็คือการที่เราเห็นจุดกึ่งกลางนะครับนะถ้านับเป็น 10 แท่งนะครับ แท่งที่ 5 จะต่ำสุด แท่งที่ 10 จะเป็นสูงขึ้นนะครับนี่ นะครับก็เป็นการกลับตัวเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นการนับแท่งนะครับค่อนข้างปวดหัวนิดนึงเนาะ นะครับนะเดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับนะในการดูนะ แท่งที่4เนี่ยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราลุ้นแท่งที่ 5 อยู่เหนือ 32,000นะครับอาทิตย์หน้านะครับ ต้องรอดูว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะครับบิตคอยนะครับ นะครับส่วน 1 เดือนมีอะไรน่ากลัวไหมนะครับ1เดือนไม่มีอะไรแล้วมันตัดลงมาแล้วนะครับ ยังไงมันก็เป็นการขึ้นนะครับ ขึ้นระยะสั้นนะครับ แต่เป็นการลงระยะยาวซะมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเจออย่างนี้ไปประมาณ 4-5 เดือนนู่นแหละนะครับ เพราะว่านะครับ มันเกิดก่อนกรกฎาไปแล้วนะสิ่งที่ผมคำนวณไว้ก็คือนะครับ เราจะเห็นการกลับตัวสั้นๆ แล้วมีการลงต่อนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเล่นสั้นไปแล้วกันนะครับนะการดู MA ระยะยาวเนาะนะครับค่อยๆกลับมานะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับ Bitcoin นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดู Ethereum กันบ้างนะครับ Ethereum ฐานก็จะถอยจาก Bitcoin มาก้าวหนึ่งนะครับ แต่ก็คล้ายๆกันนิดนึงนะครับ เริ่มจาก 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงนะครับ จุดสูงสุดไม่ได้เหมือน Bitcoin นะครับ แต่โดนเทตาม Bitcoin นั่นแหละนะครับ ยังไม่ถึงเส้นสำคัญนะครับนะโดนเทมาตามเฉยๆนะครับ ก็ ย่อลงมานะครับ ไม่ถึงนะครับ 95% เองนะครับนะไม่ถึง 100 นะครับนะย่อลงมาประมาณ 30-20%ได้นะครับนะ 30%เนาะ นะครับก็ตอนนี้ลุ้นนะครับ ถ้า RSI กลับไป 100% ในตัวนี้น่าจะไปชิดแถว 2,000 กว่า 2,059 นะครับ 2,059 ถ้าขึ้นไม่ได้ในลุ้นโดนทุบ ลงมานะครับ นะ ก็ อาจจะโดนทุบลงมาแถวนี้หรือว่าต่ำกว่านี้นะครับ ประมาณเส้นนี้เนาะก็ลองดูนะครับ Ethereum นี่เป็นทรงกราฟที่ มองยังไงก็มองยากนะครับนะแต่จุดเทจุดอะไรเนี่ยมันมีอยู่นะครับเนี่ยอย่างเส้นเนี้ยนะครับเนี่ย ตามเส้นแนว speed เลยนะครับ กับเส้น RSI ถ้าขึ้นเกิน 99 นะครับ สิ่งที่มันจะโดนทุบก็คือโดนทุบนั่นแหละนะครับ โดนทุบเนาะนะครับ เส้น RSI นะ นานๆทีเจอนะครับ Ethereum อ่ะจุดนี้แล้วกัน นะครับนะถ้าขึ้นใกล้ถึง 100 นะครับนะสิ่งที่จะเจอก็คือโดนทุบ ก่อนจะโดนทุบนะครับ เราต้องไปดูไอ้พวก แนวต้าน speed นะครับนี่แนวต้าน speed วิ่งลอยๆอยู่แถวนี้นะครับ แต่ RSI ลอยมา100นะ อาการโดนทุบนะครับนะการโดนทุบเนาะ นี่นะครับ อาการโดนทุบนะครับ แต่อันเนี้ยมันไม่ได้อยู่ที่ RSI เลยตัวนี้ อยู่ที่ MA นะครับ แล้วแต่ว่านะครับมันทุบตาม Bitcoin เพราะ Bitcoin เขาต้องอ้างอิงสถิติ Bitcoin ไปนะครับเนาะส่วนตัวผมมองว่าให้มอง Bitcoin ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มอง Bitcoin ถ้า Bitcoin ทุบ Ethereum มันก็ลงมาเลยนะครับ เป้าหมายของ Ethereum นะต่ำสุดตอนนี้ก็ยังคงเป็น 1,800 นะครับ79 ประมาณ 1,900 แล้วกันนะครับนะโดยเฉลี่ย 1,879 นะสูงสุดเป็น 2,900 2,059 นะครับ ก็จะประมาณนี้ไปดูโซนบ้างนะครับ โซนะครับ โซดูภาพใหญ่แล้วกัน นะครับ ดูภาพใหญ่แล้วกัน นะครับ ลงมาที่เส้น speed นะครับ 0% นะครับ จุดนี้นะครับถือว่าต่ำมากๆนะครับสำหรับโซนะถ้ากลับกันจากการทุบนะ อันนี้เป็นการรับซื้อละนะครับ จุดนี้นะครับ แต่ถามว่าปลอดภัยไหมก็ปลอดภัยแหละนะครับ ถ้าจะเทลงมาอีกรอบนึงจะมา test ที่ 75 เล็กประมาณ 44 ดอลนะครับนะก็ RSI น่าจะลงมาต่ำกว่า 30% ได้ ต้องลุ้นว่า Bitcoin มันจะทุบลงมาหรือเปล่า จะพาโซลงมาด้วยนะครับ เพราะว่า RSI 4 ชั่วโมงมันสูงเหลือเกินนะครับ แต่มองว่านะครับผมว่าโซนะครับตอนนี้คืออยู่ประมาณ 38% ของ 1 ชั่วโมงนะครับ ลุ้นไป test ที่แนว fibo ที่ 65 ได้นะครับ ส่วนตัวมองอย่างนั้นนะ นะครับลุ้นไป test ที่ 65 ได้ เพราะว่า RSI นะครับอยู่ในทรงที่พร้อมขึ้นมาก นะครับ ส่วน 4 ชั่วโมงก็ run ไปนะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ไม่ได้เราจะไป short กัน ไม่ยากเลยนะครับ short กับ long นะเปลี่ยนให้เป็น 2 ฝั่งแบบนี้นะครับ ดูตามแนวต้านเราเนี่ยตามราคานี้เลย นะครับเนาะ ส่วนจุดทุบนะครับโซยังไม่มีนะครับ จุดทุบ นะครับ จุดทุบ RSI เนาะ 100% อยู่ตรงนี้นะครับนะ ก็ยังไม่ถึงนะครับ โดนทุบนะครับสถิติไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะ ถ้าจะนิ่งจริงนะครับ ต้องไปทำบิตคอยไว้นะครับ แล้วก็ค่อยมาเล่นเหรียญเล็กๆเอานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูได้แต่แนวรับคร่าวๆนะครับ ส่วน ADA นะครับ ADA นี่โอ้โหนะครับ RSI นะครับ run มาตั้งแต่ช่วงก่อนละนะครับ แถว 0.78 นะครับ นี่ จุดในโซน fibo นี้เลยนะครับมีการหลุดลงมานะครับวันก่อน อยู่ในเส้นตรงนี้นะครับ เกือบ 0% ได้เนาะ เท่าไหร่เนี่ย 4% นะครับ น่ารับมากนะครับ 4% นะครับ ตอนนี้ขึ้นไปถึง 100 เสร็จตีกลับลงมาครึ่งหนึ่งเลย กลับขึ้นไปอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับขึ้นรอบนี้นะครับ ไม่น่าจะถึงนะครับ จุดเป้าหมายก็คือ 0.7 นะครับ ไม่น่าจะไปถึงเนาะอาจจะแถว 0.59 เหมือนเดิมนั่นแหละ ผมมองนะ ADA นะแล้วโดนตกลงมาอีกรอบหนึ่ง นะครับ ต้องรอดูก่อนนะครับ ดู 4 ชั่วโมงบ้างนะครับ 4 ชั่วโมงเนี่ยมันเคลียร์ลงมาพอสมควรละนะครับอยากให้มันลงมาให้สักประมาณ 50ถึง 20%เนี่ยการกลับตัวของ ADA มันจะดูสนุกขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่ผมรออยู่นะครับ รอลองอยู่ ก็จะประมาณ 0.45 นะครับเนาะ ประมาณรอที่ 0.45 นะครับ ส่วนเป้าหมายระยะยาวก็จะเป็น 0.78 นะครับ ADA เนาะ นะครับเป็นการคาดการณ์ส่วนตัวนะครับนะ ก็ไปดู ไอ้ DOT นะครับนะ DOT ดูเป็น day หรือเปล่า ดูเป็น 4 ชั่วโมงนะครับ day นี่ต่ำมากนะครับ นะ day นะครับ RSI อยู่ต่ำมากเลยนะครับ วันนี้เราอาจจะดูแล้วมันไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกนะครับนะเห็น RSI 1 วันเนี่ยต่ำมากแต่เราไม่ทำอะไรเลยนะครับนะแต่พอมันขึ้นไปเสร็จถึง100เรากลับมาดูเนี่ยโอ้ย RSI จุด0%นะครับอยู่ในแนวต้าน fibo ตรงนี้เลยนะครับนะแล้วไม่หลุดด้วยเนี่ยวันข้างหน้ามันกลับขึ้นไปข้างบนเสียดายนะครับนะเนี่ยในจุดเนี้ยนะครับเนี่ยกลับขึ้นไปข้างบน 100%เนี่ย จาก 0.11 นะครับขึ้นไปถึง 0.18 นะครับวันนี้ลงมาที่ 0% อีกนะครับนะประมาณเท่าไหร่ 0.07 นะครับนะถ้ามันกลับขึ้นไป 100% นะเราอาจจะเจอประมาณ 0.17 ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อยๆดูนะครับเหรียญ DOT เนาะเดี๋ยวไปขยายเข้าดูเลยนะครับ ขยายเข้าดูเลย ไปดู 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมง RSI นะครับ ก็อยู่ประมาณ 40% นะครับ ส่วน MA นะครับตัดขึ้นนะครับ ก็ ลุ้นขึ้นไปแถว 0.93 นะครับเนาะสำหรับดอทนะครับ นะจุดต่ำสุดก็ยังคงเป็น 0.704 นะครับ 0.0704 สูงสุดเป็น 0.0935 นะครับ ก็ยังอยู่ในทรงนี้อยู่นะครับ ทีนี้ดอทมันอันตรายอย่างหนึ่งนะครับนะ ครั้งก่อนมันลงมาที่ 75%แล้วไม่มีการ retest นะครับ มันไม่มีการ retest เลย เพราะฉะนั้น 0.704 เนี่ย 0.0704 เนี่ย ยังเป็นเป้าหมายที่ดอทอาจจะลงมา test ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นเส้น RSI เป็นเส้น Fibo Speed แล้ว RSI อาจจะลงมาถึง 0% ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย1ชั่วโมงควรจับตาดูดอทนะครับ ใครที่วางแผนจะเข้าเล่นนะครับ ก็น่าสนอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะโดนทุบลงมาหนักมากนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ 4-5 เหรียญเนี่ยรวมมาให้นะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรลองไปติดตามในกลุ่มนะครับ ก็ไปทักถามผมได้เนาะ ถ้าผมเข้ามาอ่านผมก็จะทำกราฟไว้ให้นะครับ ก็จะบอกแนวทางตลอดนะครับ ทางแก้ทางอะไร เพราะคลิปเนี่ยนะครับมันไม่ได้ออนไลน์ตลอด ผมไม่ได้มาอัปเดตในคลิปตลอดนะครับ คลิปมันลงแล้วมันก็ลงเลยนะ มันมีวิธีมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเกี่ยวกับตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการคาดการณ์ส่วนตัวนะครับ ก่อนจะเชื่ออะไรนะครับ ต้องลองศึกษาด้วยตัวเองก่อนนะครับนะ ลองดูนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ Bitcoin เนาะแล้วก็ ADA Ethereum อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ